สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มนะครับ เป็น ยอดนะครับ เป็นยอดผู้ติดตามของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับทุกคนเนาะจะเป็นผู้ติดตามตัวนี้นะครับเนาะถ้าใครนะครับสนใจเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือเพิ่มอะไรต่างๆนะครับก็สามารถรับชมผมได้เลยอย่างแรกเลยนะครับทุกคนมาที่ Google พิมพ์ไปเลยนะว่า smdollar.com แบบนี้นะครับ แล้วเธอไป เว็บไซต์ก็อยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครมี ID นะครับให้ทำการล็อกอินเลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีมาสมัครใช้งานกัน หาชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้ง4อย่างนี้นะอีเมลนั้นนะครับสามารถมั่วได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงนะครับเนาะก็ทำการมั่วไปเลยแล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับแล้วทำการสมัครใช้งานแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะครับให้ทุกคนกดไปที่คำสั่งซื้อใหม่กันก่อนนะครับแล้วมาดูตรงหัวข้อหมวดหมู่นะหมวดหมู่นะครับจะเป็น Facebook นะครับเป็น TikTok นะครับแล้วก็เป็น IG ในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะมีบริการต่างกันนะครับจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์เพิ่มถูกใจนะครับ ก็เหมือนกันเลยเนาะไม่ต่างกันเนาะผมพูดผิดไปนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับนะ แล้วก็จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับของ Facebook ก็เพิ่มเติมจะเป็นรีวิวแฟนเพจนะครับคนดูไลฟ์สดเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับติดตามเพจหรือกลุ่มนะครับก็จะมีหมดเลยนะครับสามารถมาเลือกดูกันได้ส่วนผมนะครับจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวเนาะผมก็จะกดมาที่หัวข้อนี้นะครับแล้วดูตรงบริการ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะต้องการแบบไหนผมจะเอาตัวที่มันเขียนว่าทันทีตัวนี้นะครับแล้วอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยทุกครั้งนะครับก่อนทำอะไรกันต่อนะครับพออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์ผมจะทำการก๊อปไปนะครับแล้วกดวางเลยนะครับ แล้วเจอหัวข้อจำนวนนะครับอันนี้คือจำนวนยอดผู้ติดตามนะที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่100นะครับสูงสุดก็ 300,000 ผมก็ปั๊มไปเลยนะครับ101พอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะทุกคนกดส่งไปเลยนะครับ ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะเป็นเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามนะครับผู้ติดตามผมนะครับมี2นะครับให้ทุกคนจำไว้นะประมาณนี้นะครับปั๊มไป101เนาะก็ระหว่างที่ทำการรอเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับมีบอกเรารหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญนะถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวออเดอร์นะครับเราสามารถก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้นะส่งมาให้แอดมินดูได้เลยนะครับแต่แอดมินทำการดูแลให้แล้วจะมีหัวข้อลิงก์บอกเรามีค่าใช้จ่ายบอกมีบริการกับสถานะของระบบบอกเราด้วยนั่นเองนะครับอาจจะเป็นประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังนั่นเองหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับการเติมเงินจะมีอยู่4ช่องทางเลยนะครับให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับแล้วก็คริปโตแล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยพอสแกนแล้วนะครับก็เงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับรอไม่นานนะครับระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมดบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับแล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับถ้าเราติ๊กดาวไว้สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับแล้วก็ส่งตั๋วไปนะเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับแต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับแค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย นะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับสามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับเติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เราเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับ เท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะเราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับแล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เป็น102คนแบบนี้เลยนะครับถ้าใครนะครับสนใจที่จะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์หรือเพิ่มอะไรต่างๆนะครับก็สามารถมารับ ชมคลิปผมแล้วเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับอย่างนี้เลยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับสำหรับผู้ติดตามเนาะ ก็มาใช้งานตัวเว็บไซต์กันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าใครสนใจเนาะก็ยังมีอยู่3แพลตฟอร์มหลักๆนะครับก็มาลองเลือกดูกันได้นะครับต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ในวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันคราวหน้านะครับ